ในขณะที่นางกาลอัจนากำลังค่อยๆกลายเป็นหินอยู่นั่นเองล่ะครับเธอก็ได้เอ่ยปากสาปลูกสาวขึ้นมาเพราะความโกรธแค้นโดยให้เธอเนี่ยไปยืนขาเดียวมือเหนี่ยวกิ่งไม้อ้าปากกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาลจนกว่าจะให้กำเนิดลูกเป็นวานรถึงจะพ้นคำสาป เมื่อสิ้นคำพูดแล้วนางกาลอัจนาก็กลายเป็นหินส่วนนางสวาหะก็ไปยืนขาเดียวมือเหนี่ยวกิ่งไม้อ้าปากกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาลตามคำสาปของแม่ ทางด้านสองพี่น้องวานรที่พากันวิ่งหนีเข้าป่าไปนั้นพระอินทร์และพระอาทิตย์ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็สุดแสนจะสงสารลูกลิงพวกเขาจึงลงมาเนรมิตเมืองใหม่ที่ชื่อว่ากรุงขีดขินให้แก่ลูกทั้งสองแล้วสถาปนาบุตรแห่งพระอินทร์เป็นพระยากากาศขึ้นปกครองบ้านเมืองส่วนบุตรแห่งพระอาทิตย์ให้ชื่อว่าสุครีพดำรงตำแหน่งเป็นอุปราชช่วยพี่ชายดูแลกรุงขีดขินอย่างสงบสุขต่อไป เมื่อการเวลาผ่านไปครับนางสวาหะพี่สาวของพญาวานรทั้งสองก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับการยืนขาเดียวกินลมอยู่นานพอสมควรแล้วจนพระอิศวรที่เฝ้าสอดส่องดูโลกมนุษย์อยู่เกิดความสงสารนางอยากจะให้นางเนี่ยพ้นจากคำสาปพระอิศวรจึงสร้างอาวุธเทพขึ้นมา3ชิ้นอันได้แก่คทาเพชรตรีเพชรและจักรแก้วก่อนจะส่งต่อให้พระพายเทพแห่งลมนำเอาอาวุธทั้ง3ชิ้นนี้ไปโยนเข้าปากของนางสวาหะเพื่อให้นางตั้งครรภ์